กับงบประมาณการลงทุนใน อี พี ที่สามนะครับ จาก อี พี ที่สองเนี่ยก็จะอธิบายในเรื่องของ payback period นะครับ แล้วก็ discount payback period นะครับ กับผมตั้ม Patipat นะครับ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต แล้วก็ นักวิเคราะห์ด้านตลาดทุนนะครับ CISA นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน อืม เปิดแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะมาดูนะครับ นี่คือเขาเรียก เอ็น พี วี เนาะ Net Present Value นะครับ ก็บอกว่าวิธีมูลค่าปัจจุบันสุทธิอันนี้สำคัญนะครับ ในการคิด เรื่องของงบประมาณการลงทุนนะครับ ในการ เงินธุรกิจนะครับเขาบอกว่าการหามูลค่าปัจจุบันมันเป็นการหา present value นะครับ ก็คือ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเงินในอนาคตทุกอย่าง มีมูลค่าทางเวลาของมันนะครับ เราก็เลยมาคิดเป็นมูลค่าปัจจุบัน ในอัตราคิดลดนั่นเองนะครับ ก็บอกของกระแสเงินสดของโครงการในแต่ละปี ซึ่งเท่ากับมูลค่าปัจจุบันกระแสเงินสดเข้านะครับเราว่า cash flow in นะครับ อืม แล้วก็ outflow นะครับ กระแสเงินสดออก บางทีโครงการมันมีเงินเข้าเงินออกไงนะครับ เราอยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อ่า ทั้งโครงการเนี่ยที่เราลงทุนไปเนี่ยมันติดบวกหรือมันติดลบ นะครับ แล้วถ้ามันติดบวกมันบวกเท่าไหร่ มันบวกในจำนวนที่เราน่าจะลงทุนไหม ส่วนมากเนี่ยติดลบเราไม่เอามาลงโครงการกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะแต่บวก แต่บวกเนี่ยมันบวกมันบวกเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้สูตรคำนวณมานะครับ เขาบอกว่าโดยการใช้ต้นทุนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักที่เรา เรียนไปไอ้ที่เราคุยกันไปใน อี พี แรกนะครับ จะมี สาม ตอนเนาะ ต้นทุนของเงินทุนก็คือ weight average cost of capital นั่นเอง นะครับ ก็คือการลงทุนจากการออกการยืมเพื่อนก็คือออกหุ้นกู้นะครับ การลงทุนในอ่าเขาเรียกว่าอะไรหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ การลงอ่าการออกหุ้นใหม่นะครับ หรือว่าการใช้กำไรสะสม อาร์ อี นะครับ อันเนี้ยแล้วก็เอาพวกเนี้ย ถ้าเราออกทุกอย่างเลยก็มา weight กัน กลายเป็น average cost of capital นะครับ weight average cost WACC เนี่ย เราได้ค่าค่านี้มาแล้วเราก็มาคิดลด ใน ไอ้มูลค่าปัจจุบันสุทธินี่แหละนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ net present value เนี่ยมันคือผลรวมนะครับ ผลรวมตั้งแต่ศูนย์ถึง n ของ cash flow ในอนาคตต่างๆ ที่ คิดลดนะครับ แต่ไอ้ cash flow ปีแรกเนี่ยมันจะไม่คิดลด เพราะว่ามันเป็น เงินก้อนแรกนะครับ มันก็คือมูลค่าวันนี้ มันก็เลยไม่คิดลดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามูลค่า อนาคตเท่าไหร่เนี่ย โดยปกติเขาจะคิดจากอะไรครับ มูลค่าอนาคตมันเท่าไหร่ก็คือ future value เนี่ย มันก็คือ ราคาปัจจุบัน นะครับ อ่า คูณด้วยตัวมันเองก็คือตัว หนึ่ง บวกด้วยอัตราผลตอบแทนยกยกกำลังจำนวนปี นะครับ ที่เราจะอยากจะรู้ในอนาคต นั่นคือค่า future value ใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่า อ่า เราอยากจะรู้ว่าเงิน หนึ่งร้อย บาท นะครับ อ่า เงิน หนึ่งร้อย บาท อนาคตข้างใน ห้า ปีเนี่ย น่าจะเป็นเงินกี่บาท ถ้าเราคิดว่าเราไปฝาก แบงก์ดอกสัก สักสักสมมติอ่ะเอาที่ต่างสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยเนาะสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะผมก็จะเอาหนึ่งนะครับหนึ่งบวกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองบวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะยกกำลังเท่าไหร่ครับยกกำลังห้าปีเนาะสมมุติว่าเราจะอยากจะเอาหรือเอาแค่สองปีพอเอาห้าปีดีกว่าจะได้ชัดๆนะครับยกกำลังห้ามันจะได้อยู่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับแล้วก็เราก็มาคูณด้วยร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เงินในอนาคตนะครับจากเงินหนึ่งร้อยบาทจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทห้าสตางค์นะครับในอีกห้าปีข้างหน้าถ้าอัตราดอกเบี้ยทบต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับอ่ะอารมณ์อารมณ์มันจะออกท่านั้นนะครับถ้าใช้เครื่องคิดเลข Finance นะมันก็กดได้อีกนะก็คือเราอยากจะรู้ว่า future value เท่าไหร่ใช่ไหมครับ n นี่คือ n ปีอ่ะสมมติเอาห้าปีกรอกไปกันเลย ห้า n ปี สิบ i ทับ y นะครับ พี วี นี่คือหนึ่งร้อยเนาะ พี วี แล้วก็ศูนย์ พี เอ็ม ที นะครับอันเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอธิบายสอนเรื่องกดเครื่องคิดเลขอันนี้เนาะนี่อันนี้นะครับแล้วก็ compute นะครับอ่า compute เอฟ วี มันก็จะบอกว่านี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดล้านนะครับถ้าสมมุติว่าอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันจะมีสามบรรทัดอีกขาวๆเนี่ยให้กรอกนะครับแล้วกรอกไอ้ห้าอันเนี่ยเราก็กรอกไปแค่สี่อันนะครับแล้วก็หาอันที่ห้าเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเราเขียนตามสมการก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าก็ก็ใช้อันนี้ได้เหมือนกันนะครับเขียนคิด factor ได้เหมือนกันตามที่คลิปที่แล้วที่อธิบายฟังนะครับเดี๋ยวเราไปเจอโจทย์จริงๆเราก็ค่อยมาคิดกันนะครับอ่าเรามาประมาณนี้ก่อนเนาะอ่ะนะครับก็หลักการก็คืออ่าเมื่อกี้บอกว่ามูลค่าอนาคตเนาะเราก็ย้ายค่าสมการอนาคตเท่ากับปัจจุบันคูณด้วยหนึ่งบวก i ก็คือ i ที่เราคำนวณได้ weight average cost นั่นแหละนะครับยกกำลัง n นะครับยกกำลังปีนะครับแล้วก็คิดเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนถ้ากลับข้างสมการกันถ้าเราอยากจะรู้มูลค่าปัจจุบันล่ะก็คือเอามูลค่าอนาคตหารด้วยเอาแค่ย้ายข้างสมการหนึ่งบวก i ยกกำลัง n นะครับ i หรือ r หรือ ไอ อาร์ อาร์ นี่อันเดียวกันนะครับก็คืออัตราผลตอบแทนที่เราต้องการนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็อธิบายมาว่าไอ้มูลค่า เอ็น พี วี เนี่ยจะคำนวณยังไงนะครับอ่าแล้วก็โจทย์เดิมเลยนะครับก็บอกว่าอ่าอัตราผลตอบแทนเนี่ย weight average cost เนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูเลยแล้วกันเนาะอ่าแต่ตรงนี้เนี่ย cash flow อ่ะมันไม่เท่ากันนะครับมันก็เลยมันก็เลยใช้เครื่องคิดเลข finance นะมันต้องกรอกกรอกอีกแบบหนึ่งมันจะมากรอกเป็นเมนูเนี้ยไม่ได้นะครับมันต้องกรอกคำว่า cash flow ตัวนี้ เนี่ย ซี เอฟ เนี่ย แล้วเราก็เนี่ยกดไปปุ๊บมันจะเขียนมา ซี เอฟ ศูนย์ก่อน พอ ซี เอฟ ศูนย์ปุ๊บเราก็เอาลบสี่ร้อยใส่เข้าไป แต่ผมยัง อันเนี้ยถ้าเราคุยอย่างงี้มันก็ไม่ได้เนื้อหาสาระอะไรนะครับ มันแค่กรอกเข้าไปแล้วก็คำนวณให้เรานะครับ แต่เรามาคุยกันในในเรื่องของเนื้อหาสาระความรู้ก่อนว่า จริงๆแล้วกระบวนการคิดของมันนะคิดยังไงนะครับ กระบวนการคิดของมันเนี่ยคิดเป็นก้อน อันนี้ทำแบบบัญชีก่อนเนาะ ก็คือ cash flow แรกเนี่ย ก็คือลบสี่ร้อย สี่ร้อยล้านนะครับ ปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อ่า เราจะได้เงินกลับมา สองร้อย แต่เราต้อง discount ในอัตรา I I weighted average cost อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไง ก็เอา สองร้อย เนี่ยหารด้วย หนึ่ง บวก ไอ้ ดับเบิลยู เอ ซี ซี เนี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ยกกำลังปีที่หนึ่ง คิดเป็นก้อนมานะครับ อ่า เนี่ย ปีที่หนึ่ง ปีที่สองเนี่ยก็ร้อยได้มา หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ต้องยกกำลังหารด้วย หนึ่ง บวก i ยกกำลังสอง เพราะว่าเป็นปีที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหลังๆเนี่ยมันจะโดน discount เยอะนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะ discount เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหลังๆก็จะเหลือตังค์กันไม่เท่าไหร่นะครับ มาคิดในเป็นมูลค่าปัจจุบันวันนี้ เพราะอันนี้มันเป็นตังค์ที่ได้ในอนาคตในปีที่สอง สาม สี่ ห้า สมมติว่าโครงการนี้มี ห้า ปี อันนี้ตามรูปนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีแรกเนี่ยมันก็จะได้มาเท่าไหร่ครับ สี่สิบ ล้าน ไอ้ปีแรกเนี่ยลงทุนไป สี่สิบ ล้าน นี่ สี่ร้อย ล้านนะครับ ปีที่หนึ่งเนี่ยก็ได้ตังค์กลับมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านตาม discount แล้วก็ได้มาเรื่อยๆเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน แปดสิบห้า ล้าน ก็หักกันซ้ำไปซ้ำมาเนาะ ซ้ำไปซ้ำมามันก็ติดบวกอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้าน ถ้าติดบวกเนี่ยแสดงว่าโอเคเราลงทุนได้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้าน หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับ อ่ะ นะครับ เราลงทุนได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาสอนกดเครื่องคิดเลขนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปอ่ะอ่านให้ครบตรงนี้ก่อนเนาะ อ่า มาให้จบก่อนเลยแล้วกัน เขาบอกว่าเกณฑ์เนี่ยหลักการง่ายๆก็คือ เอ็น พี วี มากกว่า มากกว่าศูนย์เนี่ยเราก็ควรจะลงการ เราสามารถจะลงทุนในโครงการนี้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเนี่ยพอไหมนะครับ ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเราไม่ควรลงทุนในโครงการแล้วก็ควรจะปฏิเสธ ถ้าเท่ากับศูนย์ตามทฤษฎีแล้วจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้ แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครลงทุนหรอกครับ มันทำไปแล้วมันไม่ได้อะไร มันมีค่าความเสี่ยงด้วย ก็คือจะไม่ทำนะครับ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยจะทำหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีค่าความเสี่ยงด้วยนะครับ มันต้องเอาอันเนี้ยเอาคำนวณว่ามันได้แน่ๆ มันถึงจะได้ตัวเลขแน่ๆมาก่อน ใช่ไหมครับ อ่า เขาบอกว่าผู้วิเคราะห์ก็คืออาจจะยอมรับหรือปฏิเสธโครงการก็ได้ก็คือถ้าเท่ากับศูนย์ เนื่องจากมูลค่าของบริษัทไม่มีความแตกต่าง ไม่ว่าจะยอมรับหรือปฏิเสธ อันนี้คือคิดทั้งแบบตรรกะเส้นตรงทั้งคณิตศาสตร์เลยนะครับ ก็ไม่มีใครหรอกครับเท่ากับศูนย์จะทำไปทำไมจริงไหมครับ เออ มันต้องเป็นบวกถึงจะน่าจะลงทุน นะครับ มันก็บอกว่าขยายความมาอีกว่าคงต้องขึ้นอยู่กับผู้ลงทุนหรือผู้ตัดสินใจแล้วว่าจะลงทุนหรือไม่นะครับ แต่ถ้าติดลบก็ไม่ลงทุนแน่นอนนะ อ่าต่อไปนะครับ ก็บอกว่าเนื่องจากมูลค่าปัจจุบันนี้เป็นการเปรียบเทียบมูลค่าปัจจุบันของผลประโยชน์หรือว่าเรียกว่า benefit เนี่ยหักหักด้วย cost ก็คือมูลค่าปัจจุบันของต้นทุน ไม่ใช่ต้นทุนอย่างเดียวนะ ก็คือเป็น present value ของต้นทุนนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะหมายถึงผลประโยชน์สุทธินะครับ หรือว่าผมเรียกกันภาษาบัญชีว่าผลประโยชน์ส่วนเกินนะครับกำไรส่วนเกินนั่นเองนะครับ หรือว่ามูลค่าเพิ่มของโครงการก็คือทำแล้วได้ตังค์เพิ่มนะครับ ภาษาง่ายๆเลยนะ หากมีการยอมรับโครงการนี้แล้วดังนั้นน่ะโครงการที่มีมูลค่าปัจจุบันสุทธิเป็นบวกอ่ะจึงเพิ่มมูลค่าให้บริษัทพอเพิ่มมูลค่าได้ก็สร้างความมั่นคงและความมั่งคั่ง ให้แก่ผู้ถือหุ้นได้นั่นเองนะครับ ปันผลก็เยอะขึ้นอะไรก็เยอะขึ้นตามกันไป ผู้บริหารก็ควรจะลงทุนในโครงการพวกนี้เพราะผู้บริหารไม่สนใจหรอกว่า จะทำยังไงนะครับ เขาจะหาแค่โครงการที่ได้ผลประโยชน์ส่วนเพิ่ม มูลค่าส่วนเพิ่มนั่นนั่นเองนะครับ นี่คือผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารบริหารจริงๆนะครับไอ้เรื่องอย่างอื่นเนี่ยเขาก็คิดทีหลังนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้จะเป็นเรื่องของอ่าเส้นโค้งนะครับ ก่อนจะถึงเส้นโค้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อนนะครับ การคำนวณ อ่า วันนี้จะคำนวณรอบที่แล้ว อี พี ที่แล้วใช้เครื่องคิดเลขธรรมดา รอบนี้ใช้เครื่องคิดเลขไฟแนนซ์บ้างนะครับ เราจะคำนวณข้อนี้เนาะ อืม ข้อนี้ นี่นี่ข้อนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยน่าจะใช้หลักการไหนครับ เนื่องจากว่า อ่า weighted average cost of capital เนี่ย มันตายตัวก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เมนูคำว่า cash flow ตัวนี้นะครับได้นะครับ ก็คืออยู่ตรงตรงนี้นะครับ ซี เอฟ นะครับ อ่ะเราล้างเครื่องก่อนเนาะ ล้างข้อมูลก่อน clear clear time value ก่อนนะครับ clear work clear work ก่อนให้ cash flow เป็นศูนย์นะครับ clear work ก็คือกด third นะครับ แล้วก็กด clear work นะครับ ตรงนี้กดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วเราก็กรอกปีแรกเข้าไปว่า สี่ร้อย แล้วก็ติดลบ กด สี่ร้อย อย่างนี้นะ นี่กด สี่ร้อย แล้วก็กดลบตรงนี้นะปุ๊บมันจะกลายเป็นเครื่องหมายลบแล้วนะครับ อืม แล้วเราก็ enter เข้าไป อันนี้ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า ก็คือกรอกข้อมูลใน enter คือ ซี เอฟ ศูนย์นะครับ ปีที่ศูนย์ ปีที่หนึ่งนะครับ อ่า เราได้บวกมา สองร้อย ก็กด สองร้อย แล้วก็ enter นะครับ อ่า อย่างนี้ สองร้อย enter นะครับ ปีแล้วก็กดเครื่องหมายลูกศรลงนะครับ คือไล่ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะกลายเป็น F F นี่ก็คือซ้ำกันกี่ครั้งนะครับ อันนี้คือมันไม่มีซ้ำเลยเนาะ เออ ข้อเนี้ยมันไม่มีซ้ำเลยก็ ก็ อ่า บอกว่าหนึ่งครั้งแล้วกัน C ศูนย์ สอง อ่า C ศูนย์ สอง นี่คือคอลัมน์ที่สอง ปีที่สองนะครับ ปีที่สองมันเท่าไหร่ตามโจทย์หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็กด enter นะครับ กดแล้วก็กด enter นะครับกด ร้อยหกสิบ แล้วก็กด enter แล้วพอกดเครื่องหมายลงอีกมันก็จะเป็น เอฟ สอง อีก มันมีซ้ำอีกกี่ครั้งอะมันไม่มีซ้ำเลยโจทย์อันเนี้ย ก็กด หนึ่ง ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไป แล้วก็กดเครื่องหมายลง cash flow ที่ สาม คือ ร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็กด enter อ่ะผมทำเร็วๆเลยนะ แล้วก็กดลง C ศูนย์ สี่ นี่ก็จะร้อย ร้อยสี่สิบ แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็กดลง มันจะเป็น F ศูนย์ สี่ ก็ไม่ซ้ำเนาะ ก็กดลงไปอีกนะครับ ก็เป็น C ศูนย์ ห้า ก็เป็น ร้อยห้าสิบ นะครับ ร้อยห้าสิบ เลย enter อันนี้หมดละนะครับ พอ C ศูนย์ หก เนี่ยเราไม่ใส่ละ เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าที่เราทำเนี่ยมันแค่ ห้า ปีนะครับ ก็คือ ศูนย์ถึงห้า จริงๆมัน หก ครั้งกันเนี่ยนะครับ ก็ตามอันนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มากำหนด อ่า เราหาอะไรนะ เอ็น พี วี ใช่ไหมครับ ก็กดคำว่า เอ็น พี วี ตุ่มติดติดกันกับ cash flow นั่นแหละนะครับ มันจะขึ้น I อันนี้คือ I นี่ก็คือ weight average cost of capital แหละครับ หรือว่า ไอ อาร์ อาร์ หรืออะไรก็ I ก็คือดอกเบี้ยที่เราจะใส่เข้าไปก็คือในโจทย์บอกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องกด ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะ เครื่องคิดเลขนี้คือใส่ไปเลยว่า สิบสอง ดอกเบี้ย สิบสอง ก็คือ สิบสอง นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ กด enter ตุ่ม enter นะครับ แล้วก็กดตุ่มลงมาอีกทีหนึ่ง มันจะเขียนว่า เอ็น พี วี คือ net present value เห็นไหม ให้เรากด compute นะครับ ก็คือตรงคลิกตรงนี้ ตรงมุมเนี่ย ก็คือคำนวณนะครับ นี่คำนวณเสร็จละ ได้ระดับ ร้อยหกสิบห้า ล้าน หกแสนสองหมื่น อันนี้ต้องกดให้ไวนะครับ สอบ CISA มีให้อันนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ตรงตรงเลขเศษนี่แหละ ร้อยหกสิบห้า ล้าน จริงๆต้องเป็น หกแสนสองหมื่น นะ อันนี้ในในโจทย์เขียน หกแสนหนึ่งหมื่น คือคิดเลขคำนวณได้ หกแสนสองหมื่น นะครับ ต้องจดกดให้ไว ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ ต้องเสร็จนะครับ เพราะว่าโจทย์ CISA AISA ให้เวลาอยู่ข้อละประมาณ หนึ่ง นาทีหน่อยๆนะครับ แทบจะไม่มีทวนนะครับ ซาดิสมากๆ เมื่อก่อนเนี่ย ยิ่งกว่าเดี๋ยวนี้เยอะนะครับ คนสอบ CISA หนึ่ง CISA สอง CISA สาม ที่ผมสอบเนี่ย ซาดิสกว่า CISA AISA นะครับ ที่เป็นนักวิเคราะห์ผู้การกองทุนปัจจุบันเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีวิชาเศรษฐศาสตร์ มันจะมีหมวดสองเนาะ หมวดปรับเซียนอ่ะ มันมีวิชาเศรษฐศาสตร์กับ stat ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ตัดออกแล้ว ไม่ต้องอ่านแล้วนะครับ stat กับเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็เอาเป็นทางเลือกมาแทนนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น อี พี เท่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็ประมาณเป็น อี พี ที่สามนะครับ น่าจะใช่นะครับ อี พี ที่สาม